เชิญครับเชิญครับ
เปล่าถวายถวายหลวงพ่อแก้วเลยเดี๋ยวมีที่ตั้งไหมเออแล้วก็จุดเทียนถวาย
เชิญได้เชิญได้ครับผมเชิญนะครับวันนี้อัญเชิญ พิธีครับผมนะครับ
เราจุดแล้วเนาะ ลมมาแรงด้วย อ่ะต่อต่อต่อไปเลย
นี่ครับยาวัตโกนะครับผมนะครับ ก็วันนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เลยครับผมวันนี้ก็วันนี้อัญเชิญพระเดชพระคุณพระอาจารย์แก้วนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ รุ่นแรกยักษ์วัดตะโกนะครับผมที่วัดตะโกนะครับ
เดี๋ยวรับธูปนะพระนิมนต์ปักเลยแล้วเดี๋ยวโยม กรรมการ
ประเทศ
ทีมงานเดี๋ยวรอรอว่าตามนะใครไม่มีธูปอะไรนะครับเดี๋ยวประนมมือแล้วตั้งใจว่าตามนะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่รอให้พร้อมที่
ครับผมนี่ครับก็ พิธีเริ่มแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับผม อันนี้รุ่นมันรวยบันดาลทรัพย์นะ
แจกธูปนะครับ
ครับนะครับก็มี พิธีอัญเชิญที่รับนะครับผมนี่ก็มีพระอาจารย์แก้ว ได้มา ศึกนั่ง ปรากฏนะครับผม
ครับเออ สามดอก
ก็พิธีแล้วก็เนี่ยรวม
ถ้าคนเยอะก็สามดอกนะ
เนี่ยก็บรรยากาศของที่วัดตะโกนะครับผมนี่ครับก็เจดีย์ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ
จุดแล้วอาจจะปักเลยก็ปักนะครับ
เราจะได้นะครับนะก็ มีเพื่อนเพื่อนสมาชิกที่อยู่ในกลุ่ม ก็เข้ามานะครับผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมนะครับ ก็นะครับก็ตอนนี้ก็ มีพระอาจารย์แก้วนะครับผมนี่ครับก็นั่ง
ปักกระถางธูปก็ได้นะถ้าเครื่องสังเวยเต็มก็กระถางธูปได้
อยู่ที่นะครับ นี่ครับก็ตอนนี้ก็ ทำกันนะครับผมเนี่ยครับ
ใบสีนะใบสีปักได้
อัญเชิญเทวดาครับผม ครับผมเนี่ยครับก็มี พี่วอนแล้วก็พี่นุแล้วก็พี่แม็กแล้วก็พี่ครับทีมงานครับผมเนี่ยครับ เชิญครับผมเนี่ยครับ อัญเชิญนะครับผมเนี่ยครับ คนเท่าไหร่พี่ คนเท่าไหร่คนละสามเหรอคนละสามเหรอโอเคโอเค โอเคสามสามเอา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 ก่อนแล้วโอเคขอบคุณมากครับผมขอไหว้ก่อนนะเดี๋ยวก็ไหว้นะครับผม ก็ ก็ฝากนะครับก็รุ่นนี้ครับผมสาวโตโตสาวโมสาวโตสาวโตโมสาวโตโตเชิญเทวดาเทวดา
เนี่ยขอที่พี่เป็กเนี่ย
สวัสดีครับ ทำมานะครับอัญเชิญนะครับผมนะครับก็ อัญเชิญนะครับผมนะครับก็เป็นรุ่นนี้ครับผม นะครับที่พระอัญเชิญนะครับผมนะครับก็มีพี่เพื่อนเพื่อนสมาชิกท่านใดที่เข้ามานะครับกดฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมเนี่ยรุ่นยักษ์วัดตะโกนะครับผมรุ่นแรกนะครับ ก็จะมีอัญเชิญเป็นพระเดชพระคุณพระอาจารย์แก้วนะครับผมเป็นเจ้าวาดครับผม ก็พระเดชพระคุณนะครับผมก็ ฝากได้เลยนะครับผมฝากได้เลยนะครับเนี่ยก็พระเดชพระคุณ ขอให้ปะเนี่ยก็ เดี๋ยวพระคุณพระอาจารย์แก้วนะครับ
คนละสามดอกก็พอนะเออใบสีปักได้นะครับที่เป็นใบสี
นี่ก็เดชพระคุณพระอาจารย์แก้วนะครับผมที่มา พระเดชพระคุณพระอาจารย์แก้วครับมาปรากฏครับผมมาที่
เออไม่มีไม่เป็นไรนะเออใช้
ยักษ์วัดตะโกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับผม
การประนมมือตั้งจิตอธิษฐาน
ก็ครับครับ
ต่างขอพร
นี่ครับ ก็ มีพี่เพื่อนสมาชิกมาเข้าไปเยอะนะครับผม
จากองค์หลวงพ่อรวยขอพรจากองค์เทพเทวา
ก็ มาร่วมร่วมพิธีเยอะนะครับผมก็
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์
บรรยากาศ
ขอพรจากองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ของ วันนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับมีโดมการถ่ายทอดสดนะครับผมนะครับก็พระเดชพระคุณนะครับผมที่ที่มาเข้ามานะครับ
ที่เราท่านทั้งหลายได้ได้ ทำการถวายและก็ดำเนินการในการจัดสร้างในครั้งนี้
เราจะได้อัญเชิญนะครับผมนี่ครับพี่
ครับเสร็จแล้วเรียนเชิญได้นั่งประจำที่นะครับ
นี่ครับพี่นุ <laughs> เรากำลังไลฟ์สดให้ครับพี่ วันนี้ลูกพี่ผมไม่มาลูกพี่หนึ่งติดภารกิจติดภารกิจตอนนี้ เนี่ยก็พี่โบนะครับ ทราบวิธีนะครับผม <laughs> ได้เข้ามานะครับพระเดชพระคุณพระอาจารย์แก้วนะครับ ก็ได้เข้ามานะครับก็มีพิธีที่ทุกคนอัญเชิญนะครับผม
ไม่ต้องจุดแล้วพอแล้วครับ
ฝากกดไลค์ก็แชร์ได้ครับฝากกดไลค์ก็แชร์ได้นะครับฝากกดไลค์แชร์ได้นะครับแชร์ได้นะครับแชร์ได้เลยก็มีพระเดชพระคุณพระอาจารย์แก้วนะครับเป็นเจ้าอาวาส นะครับผมก็ได้เข้ามา พี่เดี๋ยววันถ่ายผมที่ได้ไหม อ่ะฝากฝากไลฟ์สดด้วยแล้วไอ้นี่ผมนะเดี๋ยวถ่ายถ่ายถ่ายดาวส่งให้ผมก็ได้
ได้ได้ ขาอ่อนเลย เรียนเรียน
เดี๋ยวส่งให้ผมพี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเลิกเลิกไลฟ์เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยนะครับพระเดชพระคุณนะครับก็พระอาจารย์แก้วก็มีโอกาสที่จะได้นะครับผม ในพิธีในทำพิธียักษ์นะครับ ครับผม ก็เยอะนะครับตอนนี้ เราเรียนเดชพระคุณนะครับผม ที่ว่าตอนนี้ก็ถือว่ามี คนมามากมายนะครับผมถือว่าเข้าร่วมพิธีเยอะนะครับ นี่ครับเจ้าของพิธีครับพี่โบครับผมนี่ครับนี่สวัสดีครับผมนี่ครับ
ครับบัดนี้
ได้เลยนะครับอาจารย์แก้วพี่ติงโนก็มานะครับ
ท่านประธานในพิธี และก็คณะศรัทธาท่านสาธุชนทุกท่าน
ถือว่าใครที่มาร่วมพิธีปีนี้นี่ก็ถือว่า
ได้ประกอบพิธีในการจุดธูป
มาเยอะนะครับผม นี่ครับก็
เทียนสักการะบูชาที่โต๊ะหมู่บูชาเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อาจารย์แก้วก็ยังนั่งนี่ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ตอนนี้ถือว่าเป็นพระที่เกจิตอนนี้
ลำดับต่อไปกระผมขอเรียนเชิญทุกท่านได้ตั้งใจ
ที่ทุกคนรู้จักครับผมเป็นสายตรงของหลวงพ่อรวยนะครับผมนะครับ
กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยเพื่อความเป็นสิริมงคลกันก่อนนะครับ
ถือว่าเยอะนะครับตอนนี้เยอะนะครับ พระเดชพระคุณครับผม
อิมินาสการเรนะ
ฟ้าถึงไม่แจ่มใสนะครับนี่ครับตะโก
พุทธังอภิปูชยามิ
บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนไม่ตกนะครับนี่ครับก็มี
อิมินาสการเรนะ
นี่ครับ
ธัมมังอภิปูชยามิ
นะครับก็พระเดชพระคุณ
อิมินาสการเรนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับนี่ครับ
สังฆังอภิปูชยามิ
ก็ ยักษ์วัดตะโก ก็จะเป็นรุ่นนี้นะก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับเนี่ยรุ่น
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
รุ่นโดยครับ เชิญนะครับผมพิธีรุ่นโดนโดยทรัพย์นะครับรุ่นยักษ์วัดตะโกนะครับ
พุทธังภควันตังอภิวาเท
เป็นรุ่นแรกนะเป็นรุ่นแรกของที่ยักษ์เลยเป็นมีพระอาจารย์แก้วได้
มิ สวาคาโตภควตาธัมโม
ตั้งชื่อรุ่นบันโดยทรัพย์นะครับนะครับก็เป็น ครับแล้วก็เย็นยักษ์รุ่นแรกของที่วัดด้วยนะครับก็
ธัมมังนะมัสสามิ
มีเข้ามาเยอะ
สุปฏิปันโน
ครับผมเนี่ย ก็
ภควะโตสาวกสังโฆ
ถือว่าพี่ๆท่านใดที่มาก็ของที่
สังฆังนะมามิ
ที่เขาจะให้นะครับ เอานะครับ
ขอเชิญทุกท่าน
ก็พระเดชพระคุณนะครับผม
ตั้งนะโมสามจบขึ้นพร้อมๆกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต
เนี่ยก็
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ในวันงานนะครับผมที่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
พี่ๆเพื่อนๆที่สมาชิกเข้ามานะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พระเดชพระคุณนะครับผมพระอาจารย์แก้วนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นั่งพิธี ครับผม
อิติปิโสภควา
เยอะนะครับถือว่าเยอะนะคนเยอะนะครับตอนนี้
ยมราชาโน
คุณโน้ตฟิตติ้งโน้ตแล้วก็
ท้าวเวสสุวรรณโน
พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มนะครับ
มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ
บรรยากาศดีนะครับท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ
ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชาธิกา ยักขพันตา ภัทภุริโต เวสสะพุสสะ เวสสะพุสสะ
การทำพิธีวันนี้นะครับก็
เวสสะพุสสะ พุทธัง
พุทธัง
อะระหังพุทโธ
อรหังพุทโธ
ท้าวเวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะนะครับ
อธิษฐานจิตขอพรเอานะครับ พุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโหติโรคดาถังอภิบูชยามิอิมังจะขิปังอคีธานังสัมมาสัมพุทธัสสะบูชาเท มะ สาธุระดมกรขึ้นเหนือเสียนเก้าข้าจะไหว้ท้าวปัทวีข้าจะไหว้พระภูมิเจ้าที่กุมภารีจอมแผ่นลาสิบนิ้วข้าจะไหว้พญานาคนาคาบากหน้าบายตาเทวาทุกองค์ข้าน้อยขอสบาขอสถานที่ปลูกสารเพียงตาทุกสิ่งนานาขอที่ตั้งกลางเขาทรงเทวดาท่านเท้าทั้งหลายได้โปรดมาเอ็นดูขอที่คุณครูขอที่ดังขอที่ตั้งเทียนชัยเสือสารราชฝอนกระทำการสิ่งใดขอให้สมดังมโนใบประสิทธิทุกประการเถิด
พระอาจารย์แก้วนะครับ สาธุ
สมันตา จักวาเรตุอัตราคันชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะตุนันตุสักขโมคทา สาธุสักเคกาเมจารูเปอคิริเสขรตาเต จัลตริเท วิมา
ทีก็เริ่มแล้วนะครับก็ถึงปลุกเสกท้าวเวสสุวรรณพิธีนะครับผม
เน ทีเประเท
ร่วมพิธีปลุกเสกครับผมท้าวเวสสุวรรณนะครับ
จาคาเมตรวันนา
ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับพี่ๆอันใดที่เช่าวัด
หะหะเน เค หะวัตถุมหิเข
ตะโกนะครับผม ก็ฝากไลค์กดแชร์ได้นะครับผม
เต ภุมมาเจยันโตเท วาชราหราวิสเม ยขะคันทัพนา คา
พระอาจารย์แก้วก็นี่นะครับ
นติทันตานสันติเกยังมุนิวา ราวจนังสา ทะโวเม สุนัล ตุ ธรรมตวนการโรอายัมภทันตาธรรมตวนการโรอายัมภทันตา ธรรมตวนการโร อายัมภทัน ตาณบัดนี้ข้าพระเจ้าทั้งหลายจะขอน้อมเกล้าประดิษฐานอัญชลีพนบน้อมขึ้นเหนือเสียนที่โรโรเทพประดาเจ้าจงปรีเปรป่าโมทปโดสารจำดงแห่งองค์พระมหากษัตริย์ขัตติยวงศ์เรืองเดชอีกทัเท้าไทยเทเวศทั่วทิศา อดึงข้าพระเจ้าขออัญเชิญองค์พระวิษณุกรรมกรขอยอกรประดมก้มเกศาเพราะว่าท่านนั้นเป็นผู้ที่รอบรู้การงานโยธาขอเชิญท่านเสด็จลงมาด้วยช่วยก่อร่างสร้างโรงพิธีให้ยาวรีสามสิบหกห้องเพื่อจะได้เป็นที่รองรับปวงทวยเทพไทยเทวาที่จะได้อัญเชิญเสด็จลงมาประชุมกันในวันนี้เถิด
พระอาจารย์แก้วนะครับที่ปลุกเสกนะครับผม สาธุ
สาธุสักเคเทพประดาเจ้าที่อยู่ในช่องชาตาบาพจรสวรรค์กาเบอยู่ในกามภพอัลจังหวัดวงจรูเปเทพประดาเจ้าที่ดำรงอยู่ในรูปประภพคิริสิครตเตอยู่ในห้วงมหัดดบสีขอเขตและขุนเขาจันทริเขเทพประดาเจ้าที่เดืองแน่นก็อยู่ในอากาศวิมาเดอยู่ในวิมานมาศรัตนมณเฑียรทองที่เประเถเทพประดาเจ้าที่อาศัยอยู่ในพิชัยราชรถแก้วและเรือหลวงจากคาเบเทพประดาเจ้าทั้งปวงที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ตรุวนะกหะเดเทพประดาเจ้าที่สิงสถิตอยู่บนต้นไม้พฤกษาสารเคหวัตถุมหิเขเตเทพประดาเจ้าที่อาศัยอยู่ณวัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้ตลอดจนถึงบ้านเรือนและไร่นาภูมิเทพประดาเจ้าที่อาศัยอยู่ในพื้นภูมิภาคจยตุเทวา เทพประดาเจ้าทั้งหลายเอ๋ยวันนี้ข้าพระเจ้าจะขอเชิญท่านให้เสด็จลงมาสโมสรประชุมช่วยชระธรวิสเบเทพประดาเจ้าที่อยู่ในห้วงเหวผากวางน้ำบนบกไม่ได้เสมอกันยักษ์คันทัพพนาคาใช่แต่เท่านั้นทั้งยักษ์สาคนทำประดาคราชผู้เป็นใหญ่ติทันตาสันติเกยังเทพประดาเจ้าที่มีความสุขทุกตำบลมุนิวระวะจดังอีกทั้งฤาษีมุนีนาทุกแห่งหนท่านที่ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิลนด้วยตบะเดชาสาทโวดูก่อนเทพประดาเจ้าทั้งปวงเปจงกระเสมสาตามลำดับสุดันตุจุกเงียบโสนสดับอัตรับเริศขอเชิญเถิดทุกๆพระองค์วันนี้จะได้ประกอบพิธีการบวงสรวงเนื่องในโอกาสอัญเชิญองค์ท้าวเวสสุวรรณมาประดิษฐานณที่วัดตะโกแห่งนี้และสร้างวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณรุ่นรวยบันดาลทรัพย์สร้างโดยวัดโคกที่ดอนอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีขอเราเทพประดาเจ้าทั้งหลายจงได้โปรดเมตตาประทานพรแด่หลวงพ่อพระครูสิทธิสรคุณท่านเจ้าวาดวัดตะโกทีมงานศิษย์หลวงพ่อรวยสายภาคตะวันออกและทีมงานโม่บางประกงตลอดจนถึงคณะศรัทธาท่านสาธุชนทุกทุกท่านให้ร่มเย็นเป็นสุขงอกงามไพบูลย์เจริญวัฒนาด้วยศรัทธาบารมีอันตรายจงอย่ามาย่ำยีโรคภัยไม่มีบะบีทาจงสมบูรณ์พูนผลเป็นมงคลสวัสดีสมกับความมุ่งมา่ปรารถนา จงทุกทุกประการเถิด ยะมหังครูอาจาริยังสระดังคโตอิมิดาสการเรนะตังครูอาจาริยังอภิปูชยามิทุติยปิยะมหังครูอาจาริยังสระดังคโตอิมิดาสการเรนะตังครูอาจาริยังอภิปูชยามิตติยปิยะมหังครูอาจาริยังสระดังคโต อิมิดาสการเรนะตังครูอาจาริยังอภิปูชยา มิ โอมคุรุเท วะนะมามิข้าขอยอกอชุรีเคารพคำนับนบครูผู้เฒ่าแต่ก่อนเก่าปัจจุบันครูเลขและครูยันครูว่านและครูยาครูตำรับครูตำราครูเวทมนต์ดลคาถาครูนโมกอขอและกอกาครูอัคระของไทยจนจบบทที่ข้าพระเจ้าทั้งหลายได้ศึกษามาขอเชิญครูบาทั้งหลายมาชุมนุมประชุมพร้อมกันให้ได้ณสถานที่อันเป็นมงคลนี้พุทธังวันทิตวาข้าพระเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระพุทธคุณังธัมมังวันทิตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระธรรมคุณังสังฆังวันทิตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระสังฆคุณังอันหนึ่งข้าพระเจ้าขออาราธนาคุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณบิดามารดาคุณครูบาอุปัชฌาย์อาจารย์คุณญาณบารมีองค์หลวงพ่อพระมงคลสิทธาจารย์หลวงพ่อรวยปาสาธิโก อดีตเจ้าวาดวัดตะโกแห่งนี้คุณปฤษีดารอดคุณปฤษีดารายคุณปฤษีดาวัวคุณปฤษีตาไฟคุณปฤษีกรยโกฏคุณปฤษีภพคุณปฤษีทัศนมงคลทั้งพระเพชรรู้กันและนักศิษย์วิทยาอีกทั้งพระนางธรณีพระนางคงคาพระเพอพระพายพระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้าเสด็จมาให้พระพรชัยข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพประดาทั่วพื้นปัตตภีโดยคุณพระฤาษีทั้งร้อยแปดตนบรรดาลดลด้วยสัพพพิษวิทยาพระครูพาพระครูเท่าครูพักครูอักษรสถาพรกัมมะประสิทธิณกาลบัดนี้เถิด อิติปิโสพระควาข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไปอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จไปอยู่เบื้องบ่าซ้ายขอเชิญพระนารายณ์เสด็จไปอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นดำรายขออัญเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมป่าขออัญเชิญพญานาคราชเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาลขออัญเชิญพระกาฬเสด็จมาเป็นดวงใจกาลเวลานี้จะได้ประกอบพิธีการบวงสรวงเทวพรีเรื่องในพิธีมหามงคลอัญเชิญองค์ท้าวเวสสุวรรณโน ประดิษฐานณยังวัดตะโกแห่งนี้และสร้างวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณรุ่นรวยบรรดาทรัพย์จัดสร้างโดยวัดโคกขี้ดอนอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีพูดใดภายใดอย่าได้เบียดเบียนบีทาอย่าได้ประมาทพลาดพลั้งขอเชิญครูเก่าแต่หนหลังพระฤาษีทั้งร้อยแปดตนเดชเดชะที่บายอเริดลำคุณครูศักดิ์สิทธิ์อยู่ในถ้ำจงมาช่วยอำนวยพระพรชัยณการบัดนี้เถิดพุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิ วันทิตวาอาจาริยปาทางเวสการิยะสัพพิทยายังสัพพโทสังวินาสันติสิริเทพอายาวิโยธยามังมเหตุรังปทวสังวิสุทธเทเวสาสพโพธิพยาสังเคบัลตุมารสิทธิโอมพระภูมิพระธรณีกุงภารีตังไตยะปริวาราเอหิสทายะอาคัลชัลตุปริภุชัลตุสวาหายะนบาบิสรสาดาโคปทวียังปริภารโต สุขสัมปติสัพพทาปุริบัติสังทัตระโถจมหาราชา ทิสาภาเคเตปิตุเพอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนัจจาอาคเดยตมิคัลทัพโพจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุเพอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนัจจารติสมิเทวาจมหาราชาทิสาภาเค
ผมขอจบกันแค่นี้นะครับแต่เดี๋ยวผม ไลฟ์สดให้ใหม่นะครับ
เตปิตุเพอนุรักขันตุอาโร